Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. 'Cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams and the world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. I'm just living my life, I'm just living my life. There's nothing.
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ฮิวนะฮะวันนี้ก็มาพบกับช่องพี่บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะฮะ เราต้องมาที่ที่แบบว่ารีวิวรถหน่อยตามคำขอ FC นั่นก็คือศาลากลางบ้านเรา เนี่ยโอ้โห ต้องบอกกับเพื่อนๆเลยนะเป็นที่สถานที่ที่แบบว่า สวยมากสำหรับปากน้ำบ้านเรานะฮะวันนี้พี่บอยเอาแลมโบมารีวิวตามคำขอก่อนที่จะไปชมแลมโบพี่บอยนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราก่อน ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะฮะก็เป็นสปอนเซอร์ที่ทำให้เรามีรายการถ่ายแบบนี้นะฮะก็เป็นสโมเบตนะฮะมิกนะฮะก็เป็นเกมน่ารักน่ารักนะฮะเรามีเกมยิงปลานะฮะกระโดดนะฮะแล้วก็เจ้าหนูเก็บเหรียญตีตุ่นนะฮะแล้วก็จากเว็บยังมีพวกเกมกีฬาบอลมวยบาสแล้วก็สนุกเกอร์นะฮะแล้วก็ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะกับสโมเบตมิกนะฮะก็ไปฝากติดตามนะฮะเล่นเกมได้เงินจริงนะฮะแล้วก็เติมเกมแค่6 บาทนะฮะมาจากช่องพี่บอยสติ๊กเกอร์นะฮะ โบนัสฟรี 25% นะฮะแล้วก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมนะฮะด้านล่างเดี๋ยวผมจะฝากคลิปให้โอเคก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมกับแลมโบของพี่บอยต้องบอกว่าแลมโบพี่บอยครั้งนี้มาดุกว่าเดิมเพิ่มเติมอะไรบ้างกับแลมโบคันนี้นะฮะมาชมด้านหน้ากันเลยโฟเมนเต้นะฮะตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยรูปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะหน้าเตี้ยๆเก่าๆสั้นๆนะฮะแล้วก็เรามาเพิ่มเติมตรงช่องลมนะฮะนี่ฮะก็คือตัวหน้ามันเนี่ยมันจะมีความโหนกขึ้นมานะฮะแล้วก็ยาวขึ้นมาแล้วก็เป็นลิ้นคาร์บอนด้านหน้านะฮะ2 ชิ้นอันนี้คือด้านบนนะฮะแต่พี่บอยไปเพิ่มเติมตรงลิ้นคาร์บอนเพิ่มอีกเนื่องจากว่าเพิ่มความแบนแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมพูดง่ายขับยากกว่าเดิมนี่เองครับผู้ชม <laughs> แค่ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวดูนะเราดูไกลๆนี่ให้ตากล้องดูฮะนี่ โฟกัสนะฮะด้านหน้ายาวมาเลยเนี่ยคือแบบยาวกว่าเดิมมากที่ปกติเนี่ยหน้ามันจะสั้นประมาณนี้พอมันยาวปุ๊บมันเพิ่มความดุขึ้นมาด้วยคาร์บอน Kevlar ด้วยแล้วก็ลิ้นด้านหน้ายังยื่นเข้ามาอีกนะฮะโอ้โหแบบโหดจริงๆครับคันนี้แล้วก็มาดูช่องลมด้านล่าง ช่องด้านข้างนะฮะมีโหนกเป็นคาร์บอน Kevlar เสริมตรงนี้มานะปกติไม่มีนะเราขอให้เขาทำ คือต้องบอกว่าแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ย รวม คาร์บอน Kevlar นี่ก็ โดนไปประมาณ 70,000 แล้วนะฮะแบบโอ้โหแบบโคตรแพงอะครับ มาดูสเกิร์ตด้านข้างกันหน่อย สเกิร์ตด้านข้างของตัวเจ้าแลมโบคันนี้เนี่ยปกติเนี่ย นะฮะมันก็จะเป็นแค่ตัวสเกิร์ตธรรมดานะฮะแต่เรามาเสริมปีกนะฮะเป็นลิ้นคาร์บอน นี่เข้ากับตัว curve ด้านล่างตัวนี้นะฮะ ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูโหดกว่าเดิมนะฮะ ทำให้สเกิร์ตตัวนี้มีมิติมากขึ้นมา2ชิ้นนี่ก็ โดนไปประมาณ 30,000 นะ ไม่เท่าไหร่ฮะมา แล้วก็มาปีกไฟเบอร์ข้างหลังนะฮะก็คือบอกเพื่อนเลยนะเป็นงานคาร์บอนนะฮะ pure นะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยปกติจะมีกล้องนะฮะเราก็ย้ายกล้องจากด้านล่างมาไว้ข้างบนแทนนะฮะ โอเคความสวยของมันดูโหดแล้วก็ pure นะฮะ โอเคนะฮะ ก็จบจากตัวปีกคาร์บอน Kevlar แล้วนะฮะแล้วก็มาดูท่อฮะตัวท่อเนี่ยเป็นของไทเทนะไทเทของ ผมทำของญี่ปุ่นมาชื่อแบรนด์หนึ่งแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นแบรนด์อะไรแต่ว่าเป็นน้องๆลาดินี่เลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วลาดินี่เนี่ยคือเสียงมันค่อนข้างดังไปอ่ะผู้ชม คือตัวนี้มันยัง soft ๆอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันฮะว่าสไตล์ของเจ้าของญี่ปุ่นกับลาดินี่มันต่างกันอิตาลีขนาดไหนนะฮะก็ประมาณนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็น diffuser เดิมนะฮะยังไม่ได้ทำคาร์บอนนะฮะก็เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกทีนึงตัวนี้ก็ถ้าถามว่าจะทำเพิ่มเติมไหมผมว่าทรงมันสวยอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรก็ได้ครับผมว่ามันสวยจริงๆ ของพี่บอยเนี่ยก็คือล้อเนี่ยก็เป็นล้อดั้งเดิมอยู่นะฮะแล้วก็เป็นจานเซรามิกนะฮะตัวยางก็เนี่ยฮะก็อยู่ประมาณขอบ19นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นคาลิเปอร์จากเดิมๆโรงงานนะฮะเป็นเบรกแล้วก็จานเป็นเซรามิกที่บอกว่ามันจะออกคล้ายๆเทาๆนะฮะเพื่อความเบรกแบบแม่นยำมากขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวมือปั๊มเบรกก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ของเจ้า Lamborghini จริงๆแล้วคำโบของพี่บอยเนี่ยคือ เดิมๆเนี่ย เพิ่มเติมแค่สเกิร์ต รถช่วงล่างเดี๋ยวมาดูเนี่ยดูไกลๆให้ตากล้องดูนะฮะ คือด้วยความที่แบบว่าความ balance ของเขาอะมันลงตัวเลยนะ รถมันเตี้ยแบบ fitment ของเขาเนี่ย balance ตรงเป๊ะคือถ้าถามว่าโหลดกว่านี้ได้ไหมโหลดได้นะแค่นี้ก็ขับยากแล้วนะผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะด้านหลังตัว ครับ มันจะโป่งขึ้นมาหน่อยนึง ของกาลาโดคันนี้เนี่ยยังถือว่ายังไม่ใช่ล้อที่แบบ แต่ว่าเป็นล้อเป็นล้อฟอสแต่หมายถึงว่าปกติเนี่ย ถ้าเป็นอเวนทาดอร์เนี่ยจากรถของน้องกาลินเนี่ยข้างหลังก็จะเป็น20นะด้านหน้าก็จะเป็น19คือเขาจะทำให้ล้อใหญ่กว่าล้อหน้าเยอะแล้วก็ทำให้กดแรงหน้า Air Force ได้มากขึ้นนะฮะแต่ของ Lamborghini Lambo ของกาลาโดคันนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย คือมัน ทรงมัน Air Force มันก็ค่อนข้างดีแต่ล้อมันเท่ากันนะฮะ แต่ด้านหลังมันจะมีหน้ากว้างค่อนข้างเยอะกว่านะฮะประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่า รถพี่บอยมีอะไรกันบ้าง มา เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวการเปิดประทุนนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดให้สุดหน่อย ตัวนี้ มา โอเคก็ ตัวนี้เนี่ยมันหล่อตรงไหนแล้วฮะมันหล่อตรงเปิดประทุนนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พระโถ ฮัลโหล เดี๋ยวมาบอกว่ากับเพื่อนๆเลยนะว่าตอนเปิดประทุนเนี่ยก็คือแบบมันสวยจริงๆนะกับรถสไปเดอร์คันนี้นะฮะจริงๆแล้วการปิดประทุนเนี่ยมันก็มองแล้วมันก็ยังเป็นภาพที่แบบยังปกตินะแต่พอเปิดประทุนนะเนี่ยดูฮะ ดูการดีไซน์ของเขานะแบนไปแล้วก็ยังมีความแบนตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วอะรถเขาเตี้ยนะถ้าเป็นเมืองนอกนี่คนจะสูงประมาณนี้เลยนะคือนี่พี่บอยยังเตี้ยยังดูแล้วแบบรถแม่ง <laughs> รถมันเตี้ยมากคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวภายในกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะฮะเป็น พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเป็นปกติเนี่ยมันจะเป็นตัวผ้าอัลคานทาร่ากับตัวหนังเงาของเราจะเป็นตัวหนังเงานะฮะแล้วก็ทำด้วยคาร์บอนเคฟลาตรงมือจับนะฮะค่อนข้างสวยงามมากแล้วก็ส่วนเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์นี่ก็จะปกติจะเป็นสีดำด้านเราก็เอาไปทำเป็นคาร์บอนเคฟลาคอนโซลหน่อยเขาเปิดวันนี้หน่อย คอนโซลด้านประตูเนี่ยฮะคือ อย่างแรกเนี่ยมารีวิวเลยก็คือตัวด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น Alcantara นะฮะเห็นปะแล้วก็มือจับก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar ถามว่าตัวนี้ผมชอบงานเขามากคือมันสวยมากนะฮะมันมีมิติมากขึ้นอ่ะแล้วก็ทำด้านล่างเป็นหนังแท้หมดเลยนะนี่ค่อนข้างจะแบบ ผู้ชมเท่ไหมเท่นะครับผม <laughs> มาดูเบาะกันหน่อย เบาะเนี่ยจริงๆแล้วทรงนี้นะผมพูดตรงนะ คือผมแม่งแบบไม่ชอบตรงเรื่องของการเย็บเบาะแบบหนังข้าวหลามตัดอ่ะ คือแบบมันทำเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็มันทำให้ดูรถมันดูค่อนข้างจะแบบยุคของเราเนี่ยมันดูเก่ากว่าหน่อยนะ ถ้าเราแบบว่าเป็นเบาะ bucket seat อะไรเงี้ยคือจะแบบเป็นทรงมันอลังการแล้วก็สวยมากนะฮะแล้วก็ตัวเบาะด้านบนก็จะเป็น โลโก้ของ Lamborghini ฮะซึ่งค่อนข้างจะแบบ matte mix and match มากสีสวยนะฮะโดยรวมของเจ้า กาลาโดตัวนี้เนี่ยปีมันอยู่ประมาณสูงสุดมันอยู่ในมาประมาณถึงปี 2011 นะฮะย่าง12คือเลิกผลิตแล้วแล้วก็มาผลิตตัว ฮูราแคนแทนก่อนรุ่นสุดท้ายก็คือรุ่นที่แบบเครื่องดีแล้วก็คลัตช์ดีตัวนี้เนี่ยเป็นบอกได้เลยว่าเป็น 560-4 เป็นรถที่ขับนิ่มมากตากล้องขับแล้วนิ่มไหมนั่งนิ่มไหมสบายเลยนะนะฮะเราโอเคก็วันนี้นะฮะก็เราจะมารีวิวประมาณนี้แล้วเดี๋ยวกลางคืนเราจะมีรูปถ่ายนะของตากล้องของเราวันนี้เรานัดตากล้องมาถ่ายด้วยแล้วก็บวกกับรีวิวเดี๋ยวมีอีกอย่างนะฮะ นี่มี เห็นสีผมไหม ผมเนี่ยจะบอกเลยนะ ว่าสีของผมนี่เงามาก เห็นปะนี่บ๊ายบายเลยผมใช้น้ำยา พี่บอยผลิตน้ำยาตัวใหม่มาคือตัวนี้ฮะ นี่ ตัวนี้เลย นะฮะ คือเช็ดคราบมือเคยเห็นป่ะพวกพิตตี้ PR อะไรเงี้ยนี่ยี่ห้อเนี้ย E-Zero นะฮะนะเรามาเช็ดดู นี่สีเราเหมือนโครเมียมเลยไหมคือจริงๆอ่ะผมใช้น้ำยาตัวนี้มานานแล้วผมไม่เคยเคลือบแก้วเลยฮะเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าเคลือบแก้วบางครั้งเนี่ยเวลามันแตกเป็นแก้วอ่ะ มันรักษายากพี่ อันนี้คือการเช็ดรถแลมโบของพี่บอยนะ คือมันเงาเงาจริงอ่ะผู้ชมเงานี่เห็นปะกาสิวได้เลยอ่ะนี่สีรถสีดำนะ <laughs> เงาวิ่งวังวิ่งวัง <laughs> นี่กระจกรถไม่ใช่อันนี้คือสีรถแลมโบของเรานะโอเค มันลื่นจริงอ่ะ โอ้โหกลัวมากเลยนะฮะนี่ นี่ฮะ นี่ไม่มีรอยเลยฮะเห็นไหม แต่เช็ดแล้วไม่มีรอยผ้าเลยเห็นไหม เงาแบบเงาวิ่งเลยอ่ะ ก็เก็บของก่อน คือต้องบอกเพื่อนๆเลยนะคือน้ำยาตัวนี้พี่บอยผลิตเองแล้วก็พี่บอยใช้มาได้สักประมาณเดือน2เดือนแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ดีแล้วก็ เพื่อนถามว่าพี่บอยเคลือบแก้วบอกไม่ได้เคลือบแก้วนะพี่บอยใช้น้ำยาตัว E-Zero ตัวนี้คือแบบมันเงาจริงแล้วยิ่งเป็นรถสีขาวหรือสีดำหรือรถสีสีนะแล้วแถมเนี่ยตัวนี้นะเช็คกับสติกเกอร์ที่เนี่ยมันยิ่งเงารับประกันนะว่าหล่อแน่นอน โอเคก็วันนี้นะฮะก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยนะฮะที่ทำคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็มาหันมาฝั่งนี้ ใครที่ชอบ FC พี่บอยนะฮะ อยากให้รีวิววันนี้ก็รีวิวตาม FC ทุกคนน้องๆทุกคนนะฮะอย่าลืมนะฮะฝากติดตามพี่บอยหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปแบบนี้แล้วมาพบกันคลิปหน้า บ๊ายบายวันนี้สวัสดีครับ
ครับมาดูการไล่น้ำนะฮะของฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวให้คุณดูนะฮะ เดี๋ยวว่าแต่น้ำสักเม็ดเลยเนี่ย เม็ดเดียวยังไม่มีเกาะ เนี่ยเม็ดเดียวยังไม่มีเกาะไม่ต้องเอาถังน้ำมาสาดอะไรเยอะๆเนี่ยเราเอาน้ำตลอดเวลาเลยเนี่ยไอ้ถังน้ำสาดเข้าไปแล้วเป็นแพรๆติดรถเนี่ยมันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ดูความเทพของตัวนี้ก่อนนะ น้ำไม่มีเกาะสักหยดเนี่ยมาพื้นผิวที่ไล่น้ำมาแล้วมีสักหยดไหมครับไม่มีนะ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูนะว่าหลังจากไล่น้ำหมดแล้วฝากระโปรงที่เราไล่ไปจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูนะ หมดจด เกลี้ยง นะครับ แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปแน่นอนนะครับ
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ